ไปแล้วผมเบอร์ยี่สิบสี่ได้บอลตกได้ออกไปไปถึงครับโอ้ตอนนี้กรรมการบอกไม่ออฟไซด์เล่นต่อไปครับผู้สาวดูได้บอลแล้วถึงบอลไหมจับบอลมองซ้ายแลขวาแล้วก็ส่งเข้ากลางไปครับ เอาโตโยต้าได้บอลอยู่โตโยต้าได้บอลอยู่นะครับมองว่าโอ้โหรองเท้าเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าแล้วเนี่ยรองเท้าอะซื้อเมื่อเช้าเพราะงานนี้โดยเฉพาะครับ ไปซื้ออยู่ตลาดเทศบาลหนึ่งครับสี่ร้อยห้าสิบครับเห็นดูครับ เดี๋ยวไม่เห็นมาอยู่ อาพยายามมีซ้ายไปแล้วออกเอาแล้วประตูไอ้เอาไปประตูได้บอลส่งมาแล้วศูนย์เก้าเข้ากลางมาจอเอ่อหำใส่บอลครับ หำสต็อปบอลไปทีหนึ่งเอาโห นี่